คุณพูดผิดการกินหมากเป็นเรื่องของกาย คุณพูดผิดการกินหมากเป็นเรื่องของกาย นะ คำนี้เดี๋ยวค่อยมา ขยายความ มาถึง ต่อเสียก่อนเมื่อคุณหิวคุณกิน ก็ไม่ใช่เพราะจิตหรือ ที่อยากกินข้าว อยากหยุดกระหายข้าว อยากกินข้าวอยากหยุดกระหายข้าว อันนี้คุณไม่มีทางที่คุณจะมายังรู้ได้หรอกว่า อาตมาไม่มีความหิวข้าว ไม่มีความอยากกินข้าว พูดแรงหน่อย ย้ำยืนยันน้ำหนัก คุณไม่มีสิทธิ์รู้หรอกเพราะเป็นอจินไตย มันเป็นปัจจตังของอาตมาอาตมาเป็นอาตมาไม่เคยอยากกินข้าว ช่วงนี้นะช่วงที่อาตมา รู้แล้วบรรลุแล้วเนี่ย คุณไม่รู้เวทนาของอาตมาคุณไม่รู้สัญญาของอาตมา อาตมา ไม่ได้อยากกินข้าว ไม่ได้หิวข้าว ซึ่งยากที่จะเข้าใจ แต่คุณเดาเอาตามที่คุณเองคุณเป็นไม่ได้หรอกคุณจะไม่อยากกินข้าวคุณจะไม่อยากหิวข้าวคุณเป็นไม่ได้ คุณเป็นไม่ถึงหรอกภูมิคุณไม่ถึงหรอก
อย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อท่าน
นะ
ครับ ตรงกับที่พระเจ้าตรัสไว้ว่าพระขีณาสพนั้นสิ้นแล้วซึ่งความกระหาย
ใช่ ไม่มีความกระหายอยากกินรู้แต่ว่าไม่กินอ้าวไม่กินมันก็ วางลง สังขารมันก็สุบซีดลงมันก็น้อยลงมันก็เป็นธรรมชาติก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง สักวันหนึ่งมันก็ตายมันก็แห้งหายตายหยุด หมดแรง มันก็เป็นธรรมดา ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพราะฉะนั้นที่บอกว่า ขันธ์ห้ามันว่า ขันธ์ห้ามันว่าเรื่องของกายและใจ ขันธ์ห้ามันว่าเรื่องของกายและใจ กายและใจคุณพูดมาสองแล้วนะ เมื่อกี้คุณบอกว่ากินหมากมันเป็นเรื่องของกาย แต่คุณเข้าใจกายไหมอาตมาอธิบายจนจะตายอยู่แล้วตอนเนี้ย ว่ากายน่ะมันมีสองอย่างเสมอคือมีใจด้วยกายไม่มีใจเป็นประธานไม่ได้ กายใหญ่กว่าใจนี่ใหญ่กว่ากายแต่ต้องมีกาย แล้วกายก็จะต้องมีกับใจคู่กันเป็นเสมอคุณแยกกันไม่ได้หรอกเพราะงั้นทุกวันนี้เนี่ยไปแยกกายกับจิตกับใจ แยกกายกับใจออกเป็นสองอย่าง แยกกันไม่เข้ามาร่วมกันด้วยนะ อันนี้เราโมฆะบุรุษ เป็นมิจฉาทิฏฐิที่หมดสิทธิ์ที่จะบรรลุธรรม นะ เพราะธรรมชาติของกายและใจเป็นแบบไหนก็เป็นอย่างที่มันเป็นของโลก ของโลกคุณหมายถึงพูดคำกลางๆว่าโลกโลกมันหมายถึงโลกีก็ถูกละ ถ้าโลกุตระมันเข้าใจการเป็นกายการเป็นจิต กายกับใจเป็นแบบไหนก็เป็นอย่างที่มันเป็นของโลก โลกุตระจิตจะเข้าใจ ถ้าพูดแบบนี้ คุณห้ามกินข้าวนะถ้าคุณหิว ตกลง ถ้าหิวอาตมาก็ ไม่กินแต่อาตมาไม่หิวแต่เขาเอามาให้กินควรกินอาตมากินได้นะ เพราะอาตมาไม่ได้กินด้วยความหิวอย่างที่คุณว่า เพราะมันก็คือกิเลสความอยากใช่ ความหิวคือกิเลสของความอยาก ความรู้ควรกินก็ไม่ควรกินนั่นไม่ใช่กิเลส เพราะนั่นคือกิเลสกับคือความอยากเหมือนกัน คุณยังแยกไม่ออกเลย แยกไม่ออกว่า ไม่หิว ไม่อยาก แต่ควรกินกับหิวอยากที่เป็นกิเลส คุณก็ยังปนๆกันอยู่คุณยังไม่รู้เลยและคุณจะไม่มีสิทธิ์รู้ด้วยว่าคนที่ไม่อยากไม่หิวนะมีด้วยเหรอ มี อาตมานี่ไง
ครับพระท่านครับ ซึ่งเขา ผมอ่านจากที่เขาเขียนแย้งมานี่ ผมถ้าผมเป็นครู ให้คะแนนภาษาไทยนะครับ ผมก็ต้องบอกว่าสภาวะที่คุณเขียนมาเนี่ยมันไม่พอที่จะแย้งพระท่านได้เลยอ่ะ เขาคุณไปตีความว่าการ กินข้าวเนี่ยก็ต้องใช้ความอยากเช่นเดียวกับการอยากหมาก ซึ่งมัน หมากพลูเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งจำเป็นที่ร่างกายจะเอาเข้าเลยนะ
ต่างกันกับข้าวอีกซ้ำ
แต่คุณก็ไปใช้ หลักเกณฑ์เดียวกันว่า ความต้องการข้าวกับความต้องการหมากเนี่ยมันคือเรื่องของกายเท่านั้น ผมก็สับสนนะว่าเขาจะอ้างไว้เป็นเรื่องของกายหรืออ้างไว้เป็นเรื่องของจิตถึงขันธ์ห้ากันแน่ ผมก็สุดความสามารถที่จะแยกแยะเขาแล้วล่ะครับท่านครับ
เขาทิ้งท้ายด้วยคำว่า กรุณาแยกด้วยนะว่าอาการของจิตกับการหลงไปกับจิต ดีเขาใช้ภาษานี้ก็ดี
ครับ
สภาวะมันเป็นยังไงฟังตรงนี้
ครับ
อาการของจิต กับการหลงไปกับจิตเนี่ย
ครับ ก็คือสภาวะหนึ่ง
ภาษาของเขาสองคำ
เป็นหนึ่งใช่ไหมครับท่าน
เขาแยกแตกต่างกันตามความกำหนดหมายของเขาอาตมาก็กำหนดหมายตามเขาที่เขากำหนดเขียนมา อาการของจิต ที่มันเป็นจริงอยู่ กับการหลง การหลงไปกับอาการของจิต นะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสามารถเข้าใจอาการของจิตมันก็เป็นความจริงของอาการของจิต เป็นเช่นใดมันก็เป็นเช่นนั้นคุณเป็นคนคุณยังไม่ตายคุณมีชีวิตคุณมีชีวะคุณมีภูมิปัญญาพอจะรู้จักอาการของจิต อาการนี้ต่างกันกับอาการนี้เรียกว่าลิงคะหรือเพศ นิมิต นิมิตคือเครื่องหมายของอาการนั้นๆกำหนดให้รู้ให้ตรงตามอุเทศ ตามภาษาที่คุณพูดก็ดีอาตมาพูดก็ดีใครพูดก็ดีเป็นคำอธิบายชี้แจงขึ้นมาอันนั้น มันตรงกันไหมล่ะลงกันไหมว่าอาการเดียวกันนิมิตเดียวกัน หรืออาการต่างกัน กับนิมิตต่างกัน แยกได้ไหมล่ะ ถ้าแยกได้ก็รู้จักสอง รู้จักการต่างกันมันต้องมีสอง อาการที่ไม่ต่างกันนั้นมีหนึ่งมีนิพพานอย่างเดียว ศูนย์ไม่ใช่หนึ่งไม่ใช่สอง ศูนย์ อย่างเดียว คือศูนย์หมดจากความไม่รู้ ศูนย์หมดจากความจริงที่จะแย้งกัน มันลงตัวกันคือศูนย์ มันไม่มีสองไม่มีหนึ่งด้วย สภาวะอย่างนี้คุณมีสภาวะกับพยัญชนะภาษาบอกว่าศูนย์บอกว่าหนึ่งบอกว่าสองไหมล่ะ ถ้าคุณมีความรู้สภาวะ และพยัญชนะมันลงกัน คุณก็จบ เพราะพระอรหันต์ท่านลงกันตรงสัจจะมีหนึ่งเดียว คือนิพพาน ก็จบด้วยกันทั้งคู่พระอรหันต์ด้วยกัน คนที่ไม่ใช่อรหันต์แย้ง คนยังไม่ใช่เป็นหนึ่งด้วยกันแย้ง มันไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เรื่องพิสดารไม่ใช่เรื่องประหลาดอะไร มันเป็นเรื่องจริงๆก็เป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติ
ในข้อสุดท้ายนะครับเขาขอร้องพ่อท่านว่ากรุณา แยกแยะอาการของจิตซึ่งเป็นตัวอาการแท้ๆนะซึ่ง น่า ไม่ใช่อาการที่มีกิเลสปรุงแต่งสังขารด้วยนะครับ
ไม่หลง
ส่วนอาการหนึ่งเขาบอกว่าขอร้องให้พ่อท่านกรุณาแยกแยะด้วยว่ามันเป็นอาการที่หลงไปกับจิต ผมว่า
อืม
เท่าที่ผมตรวจมานะครับ ครูบาอาจารย์ผมพาหลงไปกับอาการของจิตมากเลย ในขั้นในญาณสัญญาเนี่ยไม่มีทางแยกแยะได้เลยว่า
อืม
นั่นคือ อยู่ในอาการเนวสัญญาแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะรู้มันได้ว่ามันคือสัญญาหรือมันไม่ใช่สัญญากันแน่ ตรงนี้สายวัดป่าทั่วไปเนี่ย จะออกจากตรงนี้ไม่ค่อยได้กันนะครับผมคิดเห็นนี้ครับพ่อท่าน
ไม่ได้เพราะว่าทางสาย หลับตาปฏิบัติไม่ปฏิบัติด้วยจรณะ15วิชา8ไปตามลำดับขั้นตอนเหมือนของพระพุทธเจ้าตรงกับของพระเจ้าเนี่ย จะไม่มีทางที่จะลงเอยด้วย วิญญาณฐิติ7มีกายมีสัญญา
ครับ
สัญญาอย่างเดียวกัน กายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกัน แล้วกายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกันเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเป็นสัตตาวาสอยู่ เป็นสัตตาวาสข้อที่4เหมือนกัน วิญญาณที่ติ7ก็ข้อที่4เหมือนกัน
ครับ
แต่ของสัตตวาสนั้นยังมิจฉาทิฏฐิ แม้จะเป็นกายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกันก็ยังมิจฉาทิฏฐิ สัตตวาส
ครับ
ส่วนวิญญาณฐิติ7นั้นกายอย่างเดียวกัน สัญญาอย่างเดียวกัน แต่ธรรมาทิฏฐิ ไม่มิจฉาทิฏฐิแล้ว ท่านก็ยกตัวอย่างเหมือนสุภกิณห้า
ครับ
เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่ง ผู้สมาธิฏฐิก็จะเห็นกินห้าแปลว่ามืด แปลว่าดำ ผู้ที่สมาธิฏฐิแล้วจะเห็นความมืดความดำเป็นความมืดความดำด้วยปัญญา ผู้ที่มิจฉาทิฏฐิอยู่สัตตวาส9ข้อ4ด้วยกันเนี่ย มิจฉาทิฏฐิ ก็จะเห็นความมืดความดำเหมือนกันกายอย่างเดียวกันสัญญาอย่างเดียวกัน แต่ทิฏฐิคนละอย่าง ความเห็นความเข้าใจคนละอย่าง เห็นความมืดความดำนั้นเป็นลักษณะของจิต ผู้ที่มิจฉาทิฏฐิ ทำจิตให้มืดให้ดำ ส่วนของวิญญาณที่ติดนั้น ทำวิญญาณของตนเนี่ยแยกมืดแยกดำออก มีสว่างกับมืดกับดำ เพราะฉะนั้นความมืดก็รู้ว่ามืด มืดคือไม่มีแสง ดำคือไม่มีแสง ส่วนความสว่างนั้นมีแสง เพราะฉะนั้นคุณหลับตาลงก็มืด ไม่มีแสงก็สมาธิฏฐิ ลืมตาขึ้นมาก็มีแสงก็สว่าง แต่คุณแยกสว่างลืมตาหลับตาไม่ได้คุณไปทำความสว่างในความหลับตา จึง
ครับ
เลอะเทอะ จึงเลอะเทอะ ในการหลับตาแล้วเห็นแสงสว่างเห็นแสงสีเขียวสีแดงสีม่วงสีเหลือง เห็นความขาวความใสความสว่างอยู่ในการหลับตา อุปาทานทั้งนั้นเลย หลับตาลงก็มีมืดอย่างเดียว สำหรับผู้ที่บรรลุธรรมสมบูรณ์แบบแล้วหลับตาก็มืด ยิ่งอยู่ในภาวะที่โลกก็มืดแสงสว่างก็ไม่มี อยู่ในที่มืดจริงๆหลับตาลงก็มืดปิ๊บไม่มีอะไร แต่ถ้ามีแสงมีอะไรเกิดขึ้นในภพในความคิดในจิตของคุณนะ
ฝรั่ง
มันจะเป็นอุปทานทั้งนั้นน่ะมากน้อยแล้วแต่เป็นแสงเป็นสีเป็นสีอะไรอะไรต่างๆนานาด้วยแล้วนึกว่าตัวเองเห็นแสงเห็นสีโง่อีกซ้อนอีกไปหลงว่าโอ้เก่งเก่งเก่ง ในขยายแสงขยายสีได้อีกเล่นแสงเล่นสีได้อีก
ฝรั่งครับ ครับ
ยิ่งบ้าไม่ใหญ่เลย
อันนั้นมันเกิดจาก สภาวะที่ ทำจิตให้สงบแล้ว สมองเนี่ยมันหลั่งสารเคมีออกมาครับพ่อท่าน ถ้าไม่ถึง ต่อมใต้สมองไม่ทำงานนะครับ ต้องทำสมาธิให้จนถึงขั้นสมองมันหลั่งสารเคมีออกมาเห็นเป็นแสงออร่าสีเหลืองสีเขียวสีแดง สีสุดท้ายสูงสุดนิ่งจริงๆแล้วจะได้สีขาวทุกอย่างเป็นเรื่องของสมองหลั่งสารเคมีออกมาครับไม่ใช่เรื่องอะไรเลย นะนั่นคือ
ไอ้นี่ก็คุยไปอาตมาไม่รู้นะนี่วิทยาศาสตร์นี่คุณเก่งกับอาตมาอาตมาไม่รู้หรอกที่คุณพูดเนี่ยอาตมาไม่เคยเรียนไม่เคยรู้ไม่เข้าใจ
การหลง พอดี
แต่คุณว่าก็คุณก็พูด
ผมไปคบหา ครับ ผมไปคบหากับผู้ที่จะให้คำตอบสภาวะที่ นักทำสมาธิแล้วมันเกี่ยวข้องกับร่างกายมีปฏิกิริยาอย่างไรพวกคุณหมอที่เขาเรียนมามากเขาก็มาตอบให้ครับ
<laughs> อ้าวก็หมอตอบหมอก็
นั่นแห ละคืออาการ หลง ด้วยความไม่รู้หลงไปกับจิตที่มันยังไม่สิ้นอาสวะ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าความหลงในจิตนะครับใช่ไหมครับท่าน
ใช่ใช่ พูดถึงไปถึงขั้นอาสวะเนี่ย <coughs> ยิ่งยากที่จะพูดกันเข้าใจได้ง่ายๆนะ ดับอาสวะสิ้นเริ่มต้นตั้งแต่คำว่ากายสังโยชน์ข้อที่หนึ่ง ก็จะไปถึงอภิชาสวะ ยากมาก เพราะศาสนาพุทธทุกวันนี้มันเสื่อมถึงขั้นว่าคำว่ากายนี่ก็ไม่สัมมาทิฏฐิกันแล้ว พอมาถึงวันนี้ตอนช่วงหลังนี่อาตมาหยิบคำว่ากายมาขยายความ ให้รู้ นะ ให้เข้าใจถึงว่าคำว่ากายในสัจธรรมโลกุตรธรรมของพระเจ้าเนี่ย มันตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงปลายสุด เริ่มต้นก็คือต้องพ้นสักกายทิฏฐิ นั่นหนึ่ง ตามสังโยชน์ข้อที่ สองต้องแยกกายแยกจิต โดยรู้จักมูลกรรมฐานห้า เมื่อใด จิตของเราเป็นกายเมื่อใดจิตของเราไม่เป็นกาย จิตของเราลดจากฐานะของกายมาแค่พีชะ พีชะก็ไม่มีกายแล้ว กายต้องมีธาตุจิตร่วมด้วยมีเวทนามีวิญญาณ แต่เป็นพีชะแล้วไม่มีเวทนาไม่มีความรู้สึกไม่มี วิญญาณแล้วมีแต่สัญญากับสังขารนี่เป็นต้น ก็ต้องรู้สภาวะของที่อาตมาพูดพยัญชนะไปเมื่อกี้นี้กันจริงๆเพราะจริงผู้ที่รู้อย่างนี้ก็เข้าใจแยกกายแยกจิต ที่พระเจ้าท่านให้ อ่านจากผมขนเล็บฟัน ซึ่งมันมีสภาวะจริงอย่างนั้นที่คุณจะรู้สึกเองได้ ก็ลองอธิบายผมขนเล็บฟันหนังนี่ดู ว่าเมื่อใดเป็นอุตุเมื่อใดเป็นพีชะเมื่อใดเป็นจิตอธิบายมาหลายทีแล้วไม่ง่ายอาตมาก็รู้ไม่ง่าย ผู้รู้แล้ว แยกอุตุแยกพืชแยกจิตได้ ด้วยการกระทำด้วยกรรม และก็จะส่งไว้ให้นานหรือว่าส่งไว้อาศัยชั่วคราวเรื่องของคุณละเรื่องกรรมเรื่องธรรมะ แต่ที่จะศึกษาจริงก็คืออุตุพีชะและจิต เมื่อใดเป็นอุตุเมื่อใดเป็นพีชะเมื่อใดเป็น จิต ลองมาแยกดู ผมก็แยกยากมันเล็กมันเล็กยิ่งขนยิ่งยากใหญ่ ฟันก็ยาก ผิวหนังยิ่งยากใหญ่ละเอียด เอาเล็บแล้วกัน อาตมาก็ ชอบใช้แต่คำว่าเล็บนี่แหละ ใช้อะไรก็ได้ถ้ารู้แล้วแยกผมแยกเป็นอุตุพีชะจิต แยกได้ ทั้งห้าอย่างนั่นแหละเป็นตัวอย่าง อาตมาก็แยกเอาเล็บเนี่ยมาแยก อ้าวตั้งใจฟังดีๆผู้รู้แล้วก็ ฟังซ้ำฟังซ้อนดูอีกทีนึง ผู้ยังไม่รู้ฟังดีๆไม่ง่าย แต่ก็รู้ได้ไม่ยากเท่าไหร่หรอก เล็บ ในตัวคุณเนี่ย ขณะที่มันมีชีวะ มันก็เป็นเล็บอยู่ที่เรา เล็บส่วนหนึ่งมันจะยาวออกมาพ้นประสาท ประสาทเป็นนามธรรม เมื่อพ้นประสาทแล้วมันก็ยังมีชีวะอยู่นะมันจะยาวมาได้เรื่อยๆแต่ไอ้ส่วนที่ยาวมาพ้นประสาทแล้วเนี่ยเป็นพีชะ ไม่มีเวทนาไม่มีวิญญาณ ไม่มีความรู้สึก คุณเคาะคุณทุบมันก็ไม่เจ็บ จะตัดมันออกมันก็ไม่เจ็บมันก็ขาดออกไปเฉยๆ มันเป็นพีชะนะมันเป็นชีวะนะ มันเป็นพีชะมันเป็นชีวะแต่ไม่มีกายเห็นไหม นี่เรียกว่าไม่มีกาย เพราะฉะนั้นอย่างผู้หญิงก็ชอบ ก็ติดยึดว่าเล็บเป็นเล็บของเรา แล้วก็เกิดมาทำเล็บให้ สวยให้งามอย่างโน้นอย่างนี้โอ้ยเสียเงินค่าทำเล็บนี่เท่าไหร่ โอ้ รักษาสุขภาพเล็บ เห็นไหมเนี่ยตัวอย่างโอ้ยงามยึดว่าเป็นกายของเรามีความงามเป็นของเรา อุ้ยเสร็จแล้วก็โชว์แล้วโชว์อีก ไม่มีเล็บจริงก็สร้างเล็บปลอมก็มาสวมไป หลอกชาวบ้านก็อีก นี่ติดยึดความเป็นเราเป็นของเราติดยึดความสวยความงาม แล้วก็เป็นง่ายเสียเวลากับพวกนี้ไป บ้าบ้าบอบอ นะนู่นโอ้โหหลากหลายต่างๆนานาสารพัดดีเอ๊ะทำไมนี่ไม่ได้ตกลงกันนะว่าจะเอาพวกนี้ทำไมเอาพวกนี้มาอินเสิร์ตให้เอาเราได้เว้ย ดีจัง นะโอ้โห นะ เข้าท่า ใครอินเสิร์ตอยู่เนี่ย ฮะ แต่แสนดินหรือท่านฟ้าแต่แสนดินอยู่ข้างนอก แสนดินหรือท่านฟ้า ดีขอบคุณ นะไม่ได้ตกลงไม่ได้ว่าจะอธิบายอันนี้ก็อธิบาย ทีนี้ รู้นะว่าเมื่อใดไม่เป็นกาย เป็นชีวะอยู่เรียกว่าพืช ตัดออกมาแล้วนะมันเป็นอุตุเลย ชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากกาย ออกมาจากร่างของเรา ชิ้นส่วนที่มันหลุดออกมาจากร่างของเราแล้วเนี่ยตกมามันก็เป็นดินน้ำไฟลมไปแล้ว หมดชีวะแล้วด้วย นะเล็บส่วนนั้นหมดชีวะด้วย เป็นอุตุเข้าใจนะ เมื่อใดเป็นอุตุ เมื่อมันเป็นดินน้ำไฟลมมันไม่เป็นชีวะของเราแล้ว เป็นชีวะของใครก็ของมัน ทีนี้เมื่อไปถึงประสาทมีจิต ตอนนี้เราเจ็บ ตอนนี้เรารู้สึกมีเวทนามีวิญญาณ นั่นคือมีกาย กายมันลึกไปถึงขนาดนั้น แค่พีชาเนี่ยมันไม่มีกาย เพราะฉะนั้นผู้ที่จะบรรลุอรหันต์ ฟังดีๆตรงนี้ประเด็นนี้แหละจะบรรลุอรหันต์ไม่อรหันต์ตรงนี้ ทำจิตนิยามของคุณนี่แหละให้มีในภาวะหรืออยู่ในสภาวะของพีชะ ของความเป็นชีวะอยู่ แต่ไม่มีความรู้สึกสุขทุกข์ไม่มีเวทนาสุขไม่มีเวทนาทุกข์ นี่เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีความรู้อย่างนี้และคุณทำจิตให้เป็นอย่างนี้ไม่ได้คุณเป็นอรหันต์ไม่ได้ เห็นว่าความเป็นอรหันต์มันไม่ใช่ง่ายๆ ถ้าแยกจิตแยกกายแยกกายแยกจิตนี้ไม่ได้ อย่างแท้จริงอย่างที่อาตมาพูดและคุณก็เรียนรู้จากเวทนา เวทนาในเวทนานี่แหละจะเป็นความรู้สึกสุขหรือทุกข์เวทนาคือความรู้สึก และทำความรู้สึกนี่ เป็นเวทนา108เป็นตัวศึกษา มีกายิกเวทนากับเจตสิกเวทนานี่เวทนาสอง และมีสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นี่เวทนาสาม และมีดีกรีของความสุขความทุกข์ภายนอกภายในเรียกว่าเวทนาห้า ทุกข์ ก็ รวมทั้งข้างนอกข้างใน หยาบสุขก็เรียกทั้งทางนอกทางในหยาบ พ้นจากสุขจากทุกข์แล้วเป็นโสมนัสโทมนัส ก็เลื่อนเข้าไปอยู่ข้างใน ในจิต พ้นแล้วทาง ทุกข์สุขข้างนอก ก็เหลือที่ทุกข์สุขที่มันเป็น โทมนัสโสมนัสในจิตทำโทมนัสโสมนัส ภายในจิต อีกทีนึง ลบให้มันหมดไปอีกทีก็จะถึงอุเบกขาเรียกว่าอุเบกขินทรีย์ นี่ดีกรีของอินทรีย์ห้า สุขินทรีย์ทุกขินทรีย์โสมนัสสินทรีย์ โทมนัสสินทรีย์และอุเบกขินทรีย์ ทำให้ถึงอุเบกขินทรีย์หรืออุเบกขาไม่ทุกข์ไม่สุขไม่โสมนัสไม่โทมนัสนี่คือฐานนิพพานที่อุเบกขา ไม่ทุกข์ไม่สุขเป็นไวยพจน์ของอุเบกขา แต่อุเบกขาจริงๆมันไม่ใช่แค่ไม่ทุกข์ไม่สุข มันไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสปริสุทธาประโยชน์ตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา นั่นเป็น ลักษณะธรรมของอุเบกขาห้า บริสุทธิ์ปริโยธาตาบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นมุทุรวมทั้งบริสุทธิ์สะอาดทั้งตัวจิตเป็นจริง แล้วก็แข็งแรง สามารถทำการงานอะไรก็ปราศจากสุขทุกข์ จะแรงจะเบาจะมากจะน้อยยังไงก็ประภัสสรตลอดนิรันดร นี่คือคุณสมบัติหรือคุณวิเศษของจิตอุเบกขาที่พระอรหันต์เป็นได้ในธาตุวิภังคสูตร ที่พระเจ้าท่าน วิจัยเอาไว้ พระไตรปิฎกเล่ม14ข้อ690 อาตมาอธิบายลักษณะพวกนี้ให้ฟังนี่ด้วยความจริงความรู้ที่อาตมามีในตนเป็นของจริงของอาตมาอาตมาจึงอธิบายสภาวะพวกนี้ด้วยพยัญชนะที่พระเจ้าตรัสไปแล้ว ได้หมด มีอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยมีหลักฐานยืนยันอยู่ ไม่ได้อธิบายนอกไป จากของพระเจ้าอธิบายเลย
ครับ
อาตมาอธิบายได้เพราะมันเป็นจริงไง
ครับ
มีความจริง
ครับ
นะ
ฟังมาจนเพลิน
โอ้หมดเวลาแล้วเหรอ
<laughs> ฟังเพลินจนลืมไปแม้แต่กระทั่งผมก็ลืมก้มหน้าดูข้อมูลที่ท่าน ส่ง ประเด็นคำถามสดๆในรายการมาให้นะครับ คำถามนี้ แค่อ่านก็คงหมดเวลาแล้วล่ะ ผมว่ายกไว้ให้ พระท่านได้ตอบในวันพุธก็แล้วกันนะครับจากคุณเดชาอัมพร ถามกลับพอท่านมา <coughs> สนุกมากผมลองอ่านไวๆให้ฟังสักประเด็นนะครับพระท่านครับ คุณเดชาอัมพร ไม่รู้ว่าเป็นพระหรือเป็นโยมตอนนี้บอกว่าอาตมาก็อยากถามกลับว่า แล้วสมณโพธิรักษ์สอนบริสุทธิ์หรือไม่ ที่พูดอวดอุตริมนุสธรรมว่าตนเองเป็นพระอริยะ